แรกหนูแบบว่าจริงๆหนูก็แบบหนูท้อมากเพราะว่า
ครับ
อาจารย์ทำให้หนูแบบ เข้าใจคำว่าพรแสวงจริงๆ หนูรู้สึกว่าหนูแบบว่า ใจเท่าเพื่อนเพราะว่าเพราะเพราะอาจารย์ ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
โอ้ย
ขอบคุณเช่นกันนะอืม
ว่าคนถัดไปคนถัดไปมีอีกไหมคนถัดไป
เสียดาย มีใครอยากพูดอะไรไหมกูอยากฟังมาก
ก็ขอบคุณนะคะสามปีที่ผ่านมาที่ครู
อ่า
สองปีสองปี
จะสามปีแหละ
ก็
สอง
สอง
อืม
ปีครึ่งสองปีครึ่ง
ปีที่ผ่านมาขอขอบคุณมากที่สอนพวกเรา
ครับ ขอบใจมากสภา
โอ๊ยกำลังพูดจะพอแล้วเชียว ก็สองปีที่ผ่านมาขอขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
ครับ ครับผม
ก็ครูเนี่ยคอยสอนพวกเราแล้วก็หลายๆอย่างเลย ก็ถ้าเกิดที่ผ่านมาพวกผมเนี่ยทำอะไรที่ให้อาจารย์เนี่ยไม่ตกอารมณ์หรือไม่โกรธเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยณที่นี้
สุดบรม
ก็ขอให้อาจารย์เนี่ยเดินทางอย่างปลอดภัยสวัสดิภาพ ถ้ามีโอกาสเราจะเจอกันใหม่นะครับอาจารย์
ครับ ครับขอบคุณครับ
ส่วนตัวของผมส่วนตัวนะ
ครับครับ
ขอบคุณที่สอนผมหลายอย่าง
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับครับยินดีครับ อืม
อาจารย์ หนู
พิชาภาพิชาภา
เออ หนูดีใจที่ได้กลับมาเรียนกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
มากๆแล้วก็ ขอบคุณที่ ขอบคุณที่อาจารย์เชื่อในตัวหนูว่าหนูจะทำได้แล้วก็คอยสอนคอย
ครับ
อ้าว
อืม
หายไปแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
เน็ตหลุดเหรอ
เดี๋ยวต้องขอ
เออ
เดี๋ยวต้องขอลายเซ็นพิชาภาแล้วเนี่ยอีกหน่อยอนาคตครูว่าเป็นนักเขียนภาพประกอบที่มีชื่อเสียงระดับประเทศแน่นอนนะแล้วก็ครูเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
ปีสามเนี่ยทั้งห้องหนึ่งและห้องสองเนี่ย จะเป็น เป็นคนในวงการศิลปะที่ที่มีคุณภาพนะแต่สิ่งที่ครูอยากฝากไว้ให้ทุกคนก็คือแบบ ตอนนี้มันก็จะต้อง ทำพอร์ตด้วยเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการฝึกงานในสถานประกอบการแล้วก็วิชาโครงการเนี่ย ขอให้ทุกคนตั้งใจให้เต็มที่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบสุดท้ายและส่งท้ายแล้วนะครับแล้วมันก็จะเป็นเกียรติประวัติที่อยู่กับพวกเราตลอดไปนะหวังว่าวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้า ครูคงจะได้กลับมาร่วมงานกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งในฐานะอะไรก็ได้บางคนอาจจะ มาเป็นในฐานะผู้บังคับบัญชาของครูก็ได้ นะหรืออาจจะมาเป็นหัวหน้างานของครูก็ได้ดังนั้นครูก็ต้องให้เกียรติพวกเราต่อไปในอนาคต แล้วก็อย่าท้อกับงาน เรียนนะเพราะว่าศิลปะเนี่ยมัน ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะมันต้องอดหลับอดนอนใช่ไหมกว่าจะได้งานมาแต่ละชิ้นบางครั้งเนี่ย ครูเองก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกันบางทีแบบครูก็ดุด่าเนาะดุด่าพวกเราไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ก็คืออยากให้พวกเรา ได้ความรู้ที่
โอ
ที่ที่ดีแหละเพื่อเพื่อประดับกับ
้ เด็กร้องไห้
ความรู้กับพวกเราตลอดไปในเมื่อเราเป็นครูและศิษย์กันแล้วเนี่ย ครูก็ไม่อยากให้พวกเราแบบเข้ามาเรียนในในแผนกวิชาแบบนิเทศศิลป์แบบเสียเปล่านะทุกคนต้องได้ความรู้ทั้งงาน ครูอาจจะไม่ถนัดเรื่องงานคอมนะแต่ว่าเรื่องของงานมืออะไรครูก็อยากให้พวกเรามีความรู้ตรงนี้
ห้องเดียวกับปา
ติดตัวไว้ตลอดชีวิตนะครับ ใจหายเหมือนกันนะที่แบบวันนี้ต้องมานั่งอยู่หน้าจอ มาดูหน้าเด็กนักเรียนทุกคนแบบนี้ นะ เสียดายที่สุดคือไม่ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆนะเนาะแต่ไม่เป็นไรมันด้วยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ก็ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปแบบนี้ครับ นะ คิดถึงมากเลยเนี่ยใจจะขาดนะ จะร้องไห้
ห้องสองอยากพูดอะไรกับครูยิวเป้าห้องสองห้องสองเมื่อกี้หนูแบบว่านัดกระทันหันมากเลย
ใช่
อืม
ใช่นัดจริงๆนะเออ
ห้องห้องที่ปรึกษามีอะไรอยากพูดกับครูไหม
ไอเนี้ยไอไอเจ้าอะไรอะเค้กเค้ก
อ๋อเห็นเค้กอยู่นี่หว่า
เออเค้กพูดหน่อยแล้วพูดหน่อยแล้ว
อืม
นะคะ
พูดเลยพูดเลย
มีอะไรอยากพูดกันไหม
อยาก
ขอบคุณสองปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ อยากให้ครูยิวดูแลสุขภาพตัวเองมากๆนะคะ
ครับครับ เค้กก็โอเคขึ้นแล้วเนาะ นะ โอเคขึ้นแล้วเนาะ หนูอะหลายๆเรื่องนะ เออครูเชื่อว่า
ครับผม
เดี๋ยวจะโตขึ้นครับ
เอาแบบว่า ครับผมอาจารย์
อ่ะว่าไง
อาจารย์ได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยินตามมา
ก็ ขอบคุณนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์นะที่ที่ผ่านมาก็สอนปลาเยอะมากแบบทุกอย่างเลยจริงๆแล้วก็แบบตื้นตันใจเสียดายที่อยากอยากเรียนยังเรียนยังยังอยากเรียนกับอาจารย์ต่อนะ
ครับ ครับครับ
แต่ก็ปิดเทอมก็จะส่งงานไปแหละอาจารย์คอยดู
ได้ ได้ได้ยินดี
ได้ได้ครับ
ส่งมาเลยจะเข้าคณะอะไร คณะวิชาอะไรก็ส่งมาให้ครูดูก็ได้ประเภทงาน
ครับผม
drawing หรือว่างานของนิเทศหรืองานองค์ประกอบศิลป์อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ นะ
ได้ครับ
อืม จริงๆแล้วถ้าเกิดใครไม่ติดธุระอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปไปที่บ้านครูได้นะ ก็ไปเผื่อใครแบบอยากแคมปิ้งหรือว่าอยากจะเก็บตัวแบบ ติวอะไรเงี้ยครูก็ยินดีนะแต่ว่าตั้งใจไว้อะปิดเทอมอะครู
อยากหาไข่ตุ๋นอาจารย์
ยินดียินดีมาดิ อืม ถ้าปิดเทอมอะครูคิดว่าอาจจะมีแบบสักวันหนึ่งก็คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นแบบสัก
อ่า
วันศุกร์อะไรเงี้ยหรือวันเสาร์อะไรเงี้ยจะจะเปิดเป็นแบบคอร์สติววิชาดรออิ่งให้กับทุกคน
ครับ
วันละประมาณสามชั่วโมงอะไรเงี้ย เนาะ ดีไหม
เราครับผม
จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายข้างนอกเพราะว่าค่าคอร์สอะไรเงี้ยต่อให้เป็นคอร์สออนไลน์มันก็แพงนะ
ดีครับ
อืม ก็เห็นใจพวกเราตรงนี้ด้วยเนาะ ไม่ได้เจอแล้วนะสปสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าครูเคลียร์เกรดอะไรเสร็จแล้วก็ก็กลับแบบกลับบ้าน นะ อืม
ใครที่แบบว่ายังมีอะไรที่แบบอัดอั้นอยากจะพูดอีกสักคนสองคนไหมอีกสักนิดนึงไหม
อ่า เอาเอาสักหน่อยสักหน่อย
อีกสักหน่อยเนี่ยรู้แหละว่าอยากมีพูด เปิดไมค์เลย
ฮัลโหลอาจารย์ได้ยินไหม
อ่าได้ยินได้ยินก็ได้ยิน
อาจารย์ หนูจะบอกว่าขอบคุณ
ครับ
สอนหนูมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนปีสองอยากจะบอกอาจารย์ว่าหนูดีใจมากที่ได้เรียนกับอาจารย์แล้วหนูก็แบบหนูอยากจะเอางานให้อาจารย์ดูมากว่าแบบหนูพัฒนาแล้วนะอาจารย์ถ้าหนูยังได้เรียนกับอาจารย์อยู่หนูว่าหนูต้องคว้าเอทุก ทุกแน่ๆ
ก็คุณครูหลายๆคนก็บอกครูฝึกสอนครูอาร์ตก็บอกว่าพวกเราอ่ะปีสามทับหนึ่งสามทับสองงานดีขึ้นครูก็แอบดูงานอยู่ตลอดเวลาแหละ นะอืม ไม่ใช่แบบเงียบหายไปอะไรเงี้ยครูก็ถามครูเขาตลอดว่างานลูกศิษย์เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยโดยเฉพาะปีสามแบบอะไรเงี้ยนะ อืม ได้เอกี่ตัวแล้วเนี่ยอืม
เดี๋ยวยังไม่ออกสอบยังไม่ครบเลย
ยังไม่รู้เลยอาจารย์
อืม
ส่งงานเฉยๆค่ะ
อืม
ยังไม่รู้คะแนนเลยค่ะ
แล้วน่า มันต้อง
แต่ทำเต็มที่ทุกงานเลยนะอาจารย์
คือเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงก็ช่างมันเนาะ อืม
เอ้ยโอเค
ใจหายว่ะ
เอ้ย
ใจหายมากเลยเนี่ย ไม่คิดว่า
เอ้ ย
ขอบคุณมากครูอาร์ตแล้วก็ครูมินนี่ด้วยนะที่แบบเซอร์ไพรส์แบบนี้อืม
อ่ะ เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เอางี้ทุกคนเดี๋ยวเราบุกไปหาถึงลพบุรีเลยไหมดีไหมดีไหมเดี๋ยวไว้เปิดเทอมก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมันมีวันไหนว่างเนาะเดี๋ยวบุกกันไปนั่งรถไฟไปหาจันยิวกันเถอะ
อืม ดี อืม ใช่ แต่อย่าไปเล่นกับลิงนะลิงมันดุมากครูบอกให้นะ
เออ
แต่พวกเองเอาอยู่อะพวกเองซนกว่าลิงอยู่แล้วอืม
เอาอยู่
นะ
อ่ะโอเคอาจารย์
นั่งมอไซค์ไปหาใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ อยากไปเรียน
สามชั่วโมงถ้านั่งจากสถานีกรุงเทพไปอะสถานีหัวลำโพงอะนะ
ร้อน
ไปถึงสถานีลพบุรีมันก็ห่างมันก็ใกล้กับเทคนิคลพบุรีแหละพอมาถึงแล้วก็โทรมาบอกแล้วกันเดี๋ยวครูเอาสิบล้อไปรับ
สิบล้อ
ได้
สิบล้อเลยเหรอ
นะ อืมไปเที่ยวแผนกแต่ตอนนี้แผนกมันก็ปิดเหมือนเหมือนอย่างวิไลเราแหละมันก็เงียบๆเหมือนกัน นะ อืม
อ่ะยังเพิ่มเพิ่มเข้ามาใหม่
ใครอะปลาทองเหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน
อืม
นั่นแหละหนูเลือกคัดมาเฉพาะปีสามนี่ถ้าเกิดเรียกปีสองปีหนึ่งมานะก็คงแห่เข้ามาด้วยเออ
ถล่มทลาย
โอเคงั้นก็เนาะปีสามประมาณนี้แล้วถ้าเกิดใครมีแบบว่าอยากอยากคุยเพิ่มนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าจังหวะเวลาไหนมันได้เนาะเผื่อเผื่อเผื่อแบบ
เออแฮ
ตอนนี้ยุ่งๆอ่ะ
อาจารย์เปิดวิดีโอคอลมาให้อีกรอบหนึ่งเนาะ
เก่งมากเด็ก
โอเค อาจารย์อาจารย์ยิวเอาบอกบอกส่งท้ายบอกส่งท้ายส่งท้ายส่งท้าย
โคตรเจ๋งเลย ก็รักทุกคนนะครับรักเหมือนเดิมความเป็นครูและศิษย์ของเราก็ ตลอดไปนะถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะไม่ได้สอนกันที่ ที่แผนกวิชาแล้วแต่ว่า ครูว่ามันจะคงอยู่ตลอดไปจนกว่า เราจะตายจากกันเนาะความเป็นครูและศิษย์ของพวกเรา ฝากไว้ประมาณนี้ครับอย่าให้ครูพูดมากกว่านี้เลยครูจะร้องครูอายลูกศิษย์อืม
โอเค บ๊ายบายทุกคน
โอเคค่ะบ๊ายบายทุกคน
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เฮ้ย อัดอัดหน้าจอแล้วส่งมาให้ด้วยนะ
ได้ครับ
อัดหน้าจอมันได้ยินเสียงปะ
อืม
อ่ะลุกกันก่อนได้อาจารย์
อืม